จัวจัว เนี่ยโอ้โห นักเดินป่าเลยอ่ะ ลอง ได้ทีละครั้งเหรอพี่ โอ้โห
แต่เทียนอันเดิมไว้ด้วย เผื่ออันนั้นดับ
ครับก็เห็นไหมไปดูเทียน แล้วกัน บังลงไหม หนึ่ง สองหนึ่ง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 สอง
ทหารเลยครับเหมือนมาตั้งอยู่
ก็ไม่ก็ไม่
อย่าให้เรียนนะ เอ๊ะติดเลย
ก็ดึงไป
จะหมดเวลา สิบเอ็ดโมง
ดึงเลยค่ะดึงเลย
สิบห้านาทีนะคะ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมง
เออเบียร์แกดึงไปเลย
ดึงดึง
ใครดึงอ่ะ
พี่เบียร์ดึง
ไม่แล้วทางไหนเนี่ย
พี่เบียร์ค่ะที่หัวค่ะแล้วก็ขึ้นอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวก็
วงกลมก่อน
ใช่ใช่ต้องทิศเหนือทิศใต้ก่อน
ต้องกำหนดทิศก่อนดิ
อืม
อันนี้
คือมันต้อง
มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ
เวียนตามเข็มนาฬิกา
ใช่ไหม
ขึ้นมาเข็มไหมคะ
เอาอันนี้ไปไว้ใกล้ๆตัวอย่างที่ถูกต้อง
เอาใหม่เนาะ
เออเอออันนั้นลองไป
แอม
แอบใกล้ไป
แอมใกล้ไป
แค่จะจับปากกาอยู่แล้ว
กดลง
อ่ะลง ไปทางแอม
พี่พี่อิ่มดึงก่อน
โอเค
เดี๋ยวแอมดึง
ขึ้นเบียร์ขึ้น กอไก่วะ
อ่ะก็
อ่ะลง
งามมาก
โอ้ยสวยอ่ะ
ตบมือค่ะ
เขียนเองได้ขนาดนี้เลย
อ่ะผ่าน ผ่านอนุบาลหนึ่งมาแล้ว
เขย่าก่อนเขย่าก่อน
อ่า
เขย่าเขย่าเขย่าพี่บางเดี๋ยวพี่บางยอดมะขามแล้วก็จะ
อนุบาลหนึ่งอย่างอาย
เออ
พี่โนกอไก่
มีเหรอ
มีเราจะง่าย
หางด้วยหางก่อน
เอาข้างบนเอาข้างบนไหมหรือว่าจะเรียงมา
เอาเอาบนนี้
เอาหางก่อนเลยเอาฐานก่อนเหรอคะ
เอาหัวก่อน
หัวก่อน
เอาทอทหาร
เอาฮะเอาทอทหารอะไร
เอานี่ก่อนไหม
ทอสถาน
เอาอันไหนก่อน
ไม่เอาล่าง
เอาเออเอาหัวมันก่อน
เอาตัวมันก่อน
ตัวมันก่อน
เอาขึ้นขึ้นจากขึ้นจากวงกลมใช่ไหมหรือขึ้นจากไอ้กระดกกระดก
วงกลมแล้วลง
รองเท้าครับ
อยู่ในที่ขึ้นนะครับอยู่ในที่ขึ้นนะครับเวลายังมีอยู่นะครับ ระวังเท้าระวังเท้านะครับ
ได้ค่ะไปเยอะแล้วนะคะ
เหลืออีกสองชุดเท่านั้นเองก็จะสำเร็จเป้าหมายแล้ว
ระวังเท้าพี่
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับหมดเวลา
หนึ่งนาทีเจ็ดวินะคะ
โอ้ เหลือเวลาอีกตั้งยี่สิบสาม
สองหนึ่งสอง
เราดับไปแล้ว
สองหนึ่งสองหนึ่งสอง
ดับ
หนึ่งสอง
สวัสดีครับหนึ่ง
มันดับมาพี่ แต่มันติดแล้ว
เฮ้ยสองอันสอง
อ่ะมาสองไป สองหนึ่งสอง
เดิน สี่ขา
เราจะมาถอยหลังแล้วนะคะ
สอง
แล้วแล้ว
สามสองหนึ่งศูนย์ไม่ทัน
ได้กี่อันหนึ่งสองสามสี่ห้า
น้องแก้เชื่อครับ
ตัดเป็นรูปวงกลมไหมอ่ะเอาเป็นรูปวงกลมไหมสีตรงเนี้ยสีแดง
เออเอาเหมือน
ไปยิ้มไง
ไม่ใช่เมียญี่ปุ่น
พี่จะตัดเป็นวงกลมไงอ่ะ อ่ะตัดตัดแกะแกะเอา
ให้คิวมาเล็กกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
อ่ะ present ละ
ยิ่งกว่าช่องชวน
เดี๋ยวยังไม่เสร็จยังไม่
ยังไม่ครบอีกเหรอ
Peace Girl นะคะ Peace Girl ใช่ไหม
ตกลงพี่จะเอาแก้มพี่ออกไหมเนี่ยเป็นวงกลมใช่ไหมเขาเขาแกะนะ
ก็สวยแล้วนะ
นี่ก็ทำมือเดี๋ยวมันจะบังปีกเรา
ต้องทำมืออย่างงี้เดี๋ยวบังปีก
เจ็บเจ็บเจ็บ
พี่ขิมนี่อยู่กลุ่มไหนเนี่ย
ตอนนี้หน้าเนียน
ไม่ต้องติดแล้วออก
โอ้ยีตกยีตก
อย่าก้มหน้าลูกไม่ได้เราต้องเชิดคางไว้
เชิดไว้เชิดไว้หนูนี่เชิดไว้
ทำใจตรงนี้ต้องทำใจนะ
เอาสกอตเทปปิดไว้
ปิดหัว เอ็นดู
ระวังคิ้วหนิงหลุดนะ
ต้องคิ้วเรียวๆเดี๋ยวพี่จัดให้
ไม่ไม่ต้องฮา
เอาคิ้วสั้นๆหน่อยได้ไหม
คิ้วญี่ปุ่น
เอาคิ้วแบบนี้คิ้วแบบแบบนี้
เออแบบ
พี่คิมเอออย่างนี้
Angry Bird Angry Bird
เออ Angry Bird
ต้องสั้นกว่านี้หน่อยสั้นกว่านี้หน่อย
โอ้ยน้องมี
พี่อ่ะ
ได้หนึ่งดีค่ะ
เป็น Angry Girl
นี่ไว้ก่อน
เออโจ๊กโจ๊ก
สวยงามนะคะ
โอเค
เน้นความสวยงาม
เนี่ยสวยงาม
สวยงามพี่
อัพเซกอัพเซก
อาดึงวาดเลยครับวาดเองเลย
ไป นี่ปัญหา
รอจุรา
โอ้ง่าย
เน้นความสวยงาม
ตรงนี้
หัวได้หัวได้
ยากเอง
ไม่ฝั่งนั้นไม่ปล่อยนะ
ตึงวาดเองไม่ได้
ขึ้นขึ้น
รอจุรานั่นแหละช่วยกันวาดเลย
เออ
เราวาดพร้อมๆกันมันจะแบบใช่เลยอ่ะ พร้อมกันนะครับขอฐาน
พยายามวิธี
สอง
ลงแล้วคนลง พร้อมๆกันวาด
หัวทางไหนเนี่ยหัวมาทางนี้พี่
วาดแบบ
คิดดีคิดดี
เนี่ยเออเห็นไหม
ลอง
ดึงดึงขึ้นขึ้น
สวยงาม
ตัดแว่นไหม
เอ
อกลับไปกลับไปเขียนไปไม่ได้ไม่ได้แล้วเราครบ
ตา
เดี๋ยวเอาหัวหน่อยไหม
เขียนยังไงเนี่ย
โอ้โอ้อ๋อจะจะเขียนหัวหัวหน่อยใช่ไหมจะเขียนหัวดีหน่อย
ได้เขียนหัวต้องดึง
กรรมการ
นะครับช่วยเล่าให้แกฟังหน่อยว่าฮีโร่ชื่ออะไร
ถ้า
ทำดีอะไรได้บ้างชุดมันช่วยอะไร
ทำให้มิชายิ้มได้
ยังไม่เคยทำดี มีความสามารถทำดีอะไรบ้าง
ชื่อชื่อคุโรบุตะแมนครับ
เป็นดีแอดเวนเจอร์
เป็นคุโรบุตะแมนครับ ชื่อตั้งให้ดูน่ารักเห็นไหมน้องมิชาชอบไปแล้วไปเต้นระบำพุงเร็ว
มิชาว่าไงมิชามิชาว่าไงใช้ได้ไหมผ่านไหม
เห็นไหมชอบโอเคนะครับโอเคกรรมการ
ชุดทำอะไรได้บ้างชุดทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้าง
อันนี้เป็นกระเป๋ามิติที่สี่ครับโอ้มิติที่ห้าครับ เยอะกว่า
ใช่
ใช่อยากจะล้วงอะไรก็ล้วงออกมา
ใช่คือเห็นไปถึง
ใช่
เลย
ไม่ใช่ได้เห็นเห็นผีวิญญาณชั่วอำนาจมืดต่างๆใช่เสร็จปุ๊บก็มีคาถาเนี่ยสามารถกำจัดได้
ใช่ครับ
เออ
คือสามารถกำจัดทิ้งไปได้เลย
กำจัดคาถาทิ้งไปได้เลยโอ้ไม่ใช่นะครับเนาะแล้วก็มีหน้ากากครับเนาะ
นี่คือสัญลักษณ์ของไอรอนแมนความ
ครับเป็น
อึดนะครับ
เป็นความอึดครับ สามารถยิงแสงออกมาได้ด้วยนะครับ ความอะไรนะความอืดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นความอึดครับ อันนี้เป็นความอืด
รวมแล้วและอืดเนี่ยครับ
อืดอันนี้ก็คือเห็นอันนี้เป็นความแข็งแรงครับอันนี้เป็นความอิ่มหนำ
รวมแล้วไม่ช่วยอะไรเลย
หน้ากากล่ะหน้ากาก
ครับเป็นยกจากคุโรบุตะคือพอสู้ไม่ได้ปุ๊บเราเปลี่ยนเป็นซุปเปอร์คุโรบุตะซุปเปอร์ไซย่า
กินไม่ได้ถ้าหมดพลังงานก็กินเนื้อตัวเองไปแล้ว
ใช่ครับ
เหมือนอันปังแมนใครเคยดูอันปังแมนบ้าง
ที่จมูกมากิน
บางทีบางฉากมันหลอนนะคือหลานดูแล้วแบบว่าเฮ้ยอันปังแมนหมดแรงมันก็หยิบหูตัวเองมาอร่อยจังเลยเย้
นะครับ
เหมือนแบบ สอนให้เด็กก้าวร้าวแต่เด็กเลย
นะครับแล้วอันนี้เป็นกรอบป้องกันครับ
เป็นกรอบป้องกัน
ใช่
สนับไหล่สนับไหล่สนับไหล่
ใช่ ตัวอันนี้เป็นผงครับ
ถ้ามีอย่างนี้อย่ามีเลยดีกว่าครับ
ไม่น้อง
น้องอ้นขอมาบอกว่าขอความอ่อนหวานมากอันนี้ผมจากเซเลอร์มูนสีเหลืองนะครับ
จากเซเลอร์มูน
ดู
เป็นเป็นราพัน
ราพันเซลนะครับ
คอนเซ็ปต์ของเรายังมีอยู่และที่สำคัญก็
อันนี้ไม่ใช่ราพันเซลครับราพันคอนะครับ
ไม่ไม่ว่าเดี๋ยวเราจะซื้อมาพันเก้าไปต่อครับ
เป็น
อวตารอวตารที่นางแบบมาเลย
หมวกครับหมวกครับ
หมวกไม่มีอะไรครับกลัวคนกลัวหน้ามัน
ปิดนะครับเป็นเพื่อนกับคนนี้ออกอาวุธใช่ไหมครับออกอาวุธออกอาวุธนะครับ แนะนำด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมครับ
อะไรนะ ผมครับคืออะไร
วันนี้ฮะเมื่อก่อนก็เคยเป็นไอ้บ้าโรคจิตมาก่อน
พูดได้ป่ะ หักคะแนนว่าจงใจฉีกเฉพาะหน้านี้
ใจเย็นนะใจเย็นเขามีชื่อว่า ปองดองแมนนะ
ชอบ ปองดองแมน
ใจเย็นนะใจเย็น เดี๋ยวเราจะเรามีแอปพลิเคชัน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว หางไม่อยู่ตรงนู้น
เมื่อก่อนเขาเป็นไอ้บ้าโรคจิตเนี่ยแหละฮะแล้วก็กลับใจไง
อ่า
เป็นคนดีแล้ว
กลับใจทำไมเอารูปเดิมมาอยู่อ่ะ
อ๋ออันนี้คือ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่ใช่ไง
อ๋อ
ยังเล่าไม่จบยังเล่าไม่จบ ก็กลับใจใหม่ไง
แล้วก็พิมพ์ในเฟซโลกนี้ไม่น่าอยู่เลย โลกนี้อยู่ยากขึ้นทุกวัน
กลับใจใหม่ มีกล่องมีกล่อง
อ่าแนะนำต่อ สัมภาษณ์ยังไงจะเป็นฮีโร่สูงมากครับ